สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเที่ยงทอล์คครับวันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศที่แปลกตาไปจากทุกครั้งที่ผ่านมาผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษครับคุณสำริดบุญรัตน์ครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่กราบสวัสดีท่านรองครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตเรียกท่านรองเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกตาสำหรับใครบางคนแต่สำหรับคนหาดใหญ่เองหรือว่านักท่องเที่ยวนี่คือบรรยากาศที่คุ้นเคยครับอากาศหนาวเย็นยะเยือกลบ15 องศาใช่ไหมฮะลองในห้องในส่วนที่เป็นหาดใหญ่ไอซ์โดมและปีนี้เป็นซีซั่นที่ 5 แล้วเชิญรองสำริดมาพูดคุยเนี่ยก็จะบอกคุณผู้ชมว่าเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลแห่งความ สดชื่นกลับมาอีกครั้งเทศกาลแห่งความเย็นเทศกาลต้องบอกว่าในมือเนี่ยหลายคนเคยเห็นมาแล้วแต่ว่าปีนี้ซีซั่นที่ 5 เปิดรอบสื่อไปแล้ว
ครับ
ต้องถามรองก่อนเลยปีนี้มีอะไรพิเศษกว่าซีซั่น4และซีซั่นก่อนๆบ้างไหมครับรองครับ
ครับ ปีนี้นะครับถ้าเทียบถึงความใหญ่ความอลังการเนี่ยก็
ฮะ
มากกว่าปีที่แล้วนะครับ
มากกว่าทุกๆครั้ง
ครับ
ฮะ
เนื่องจากพื้นที่นะครับใน 1,700 ตารางเมตรนะครับ
ครับ 1,700 ตารางเมตร
ครับ
ฮะ
กับความ หนาวเย็น -15 องศา
ลบ15 องศาเซลเซียส
ครับ
ฮะ
นะครับทุกๆปีเราจะเปลี่ยน
ฮะ
คอนเซปต์นะครับแล้วครั้งนี้ก็เป็นซีซั่นที่5นะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำมาแล้ว4ปีแล้วครับ
4 ปีปีนี้จะมีธีมที่มีชื่อว่า
ครับ
World of Ice
ครับ
อันนี้จะพิเศษหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกว่าจะพื้นที่จะขยายใหญ่เพิ่มกว่าทุกๆปีทุกๆซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ที่เป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งยังเป็นช่างฝีมือจากฮาร์บินหรือเปล่าครับรองครับ
ครับ ช่างฮาบินจากเมืองจีนนะครับ
ครับ
มาอยู่กับเราเดือนหนึ่งนะครับ ช่าง ที่มีประสบการณ์ 20 กว่าปีนะครับ
ครับ ฮะ
จำนวน 28
28 ชีวิต
นะครับ28 ชีวิตนะครับ
ครับมาอยู่กับเรา1 เดือน
ครับ
ครับปีนี้มีความแปลกใหม่มีความพิเศษเข้ามาตรงไหนบ้างไหมส่วนที่เป็นประติมากรรมเท่าที่
ครับ
ลองก็เข้าไปสัมผัสแล้วผมเห็นแล้ววันเปิดรอบสื่อมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมซะหน่อยฮะ
คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
เนื่องจาก ส่วนใหญ่จะเป็นประติมากรรมเกี่ยวกับเรื่องอาเซียน
ครับ
นะครับ10 ประเทศของอาเซียนนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้นะครับอย่างที่ คอนเซปต์บอกว่า World of Ice นะครับ
ครับ
เราก็มีประติมากรรม ของ
ระดับโลก
ระดับโลกนะครับ
สัญลักษณ์ที่สำคัญสำคัญทั่วทุกมุมโลกยกมาไว้ที่นี่หมด
ครับ ครับ
อืม
ไม่ว่าเมาท์รัชมอร์ของอเมริกานะครับรูปปั้น
อืม
อดีตประธานาธิบดีนะครับ
ครับอืมฮะ
หรือว่าโคลิเซียม
อืม
หรือว่าถ้าของไทยก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ
อ๋อ
วัดแจ้งนะครับ
ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ
ครับ
อืมครับแล้วก็มีกำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองจีนเนี่ยหลายคนเคยไปสัมผัสมาแล้วแต่ปีนี้กลับมาด้วย
ครับ ครับ
มาพร้อมกับช่างจากฮาบินมีมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีก็อันนี้คือในบ้านเราก็ยกมาไว้ด้วย
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่ที่เห็น
มีสไลเดอร์นะครับ
โอ้โห ขาดไม่ได้เลยอันนี้
คิงคองยักษ์นะครับ
ฮะอือ
ครั้งนี้เราจะเป็นแบบว่า ให้ โค้งมาหน่อยหนึ่งนะครับ
อ่า
เพราะว่าครั้งที่แล้วจะตรงนะครับก็อาจจะอันตรายนิดหนึ่งแต่ครั้งนี้เราก็ให้มีโค้งเพื่อชะลอความเร็วหน่อยนึงนะครับ
ครับ อ่าฮะ ใครที่ชอบสไลเดอร์ประทับใจกับสไลเดอร์เนี่ยปีที่ผ่านมาจะเป็นแนวทางตรงปีนี้ท่านรองบอกแล้วว่าจะมี
ครับ
curve มีโค้งมี แหม่สนุกเร้าใจกว่าเดิมแล้วก็ safety กว่าเดิมด้วย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคิงคองยักษ์ก็ออกมาจากถ้ำคิงคองป่าคิงคองแล้วก็ไหลลงมาคุณผู้ชม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถือว่าดูอยู่ฟังท่านรองอยู่ไปได้เลยไหมครับท่านรองตอนนี้
ครับไปได้เลยครับ
ฮะ
เปิดแล้วนะครับตั้งแต่
เปิดแล้ว
10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ
ก็ภายในไอซ์โดมก็จะเป็นมีโครงการของในหลวงนะครับโครงการพระราชดำรินะครับไม่ว่าเขื่อนภูมิพล
ครับโครงการพระราชดำริ ฮะ
นะครับไม่ว่า
มีกังหันชัยพัฒนา
อันนี้ที่เห็นในจอก็คือ แนวคันนานะครับของโครงการของในหลวงนะครับ
ครับ ครับ ก็จะมีโครงการในพระราชดำริเข้ามาอยู่ในโซนที่ถูกจัดเอาไว้ด้วย
ฝนเทียมครับครับ
โอ้โหปีนี้อ๋ออันนี้ก็ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ที่เมื่อปีที่แล้วใครได้สัมผัส10 ชาติอาเซียนวันนี้ตุ๊กตาตัวแทนจาก10ประเทศในภูมิภาคอาเซียนก็มี
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้จุดสำคัญเลยต้องไปนั่งไปถ่ายรูปกัน
ครับ
อย่างที่ท่านรองก็บอกแล้วครับว่าความมหัศจรรย์เนี่ยจากทั่วทุกมุมโลก World of Ice ยกมาทีนี้
ครับ ครับ
ในเรื่องของนักท่องเที่ยวครับรองครับปีนี้ เราตั้งเป้าให้สูงขึ้นให้ตัวเลขให้จำนวนปริมาณของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่มาใช้บริการเนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วไหมฮะท่านรองครับ
คือแน่นอนนะครับเป้าของปีนี้ก็ต้องเราพยายามดันให้มากกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
จากประสบการณ์ซึ่ง ปีที่แล้ว
ฮะ
เราได้ ให้ผ่านบริษัทนะครับผ่านบริษัททัวร์ในการจำหน่ายตั๋วเข้าไปแต่ว่า
ครับ
เราก็ประมวลปัญหา จากปีที่แล้วนะครับก็มาทบทวนแล้วก็
ครับ
ปีนี้เทศบาลจะบริหารจัดการเองนะครับ
บริหารจัดการเองเลย
ครับคุณไพศาลครับ
ครับ
บริหารจัดการเองก็จะไม่มีการขายตั๋วคนละราคากันซึ่งปีที่แล้วก็มีปัญหามากนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ เราเพิ่งประชุมกับผ่าน บริษัททัวร์นะครับผ่านไกด์นะครับซึ่งบริษัทซึ่งจะ
ครับ
ต้องมา sign contract ที่เทศบาลเพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่น
ครับ อืม
ในการที่นำพานักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ เราไม่ค่อยคาดหวังเรื่องรายได้นะครับคุณไพศาล
อืมฮะครับ
เราพยายามเทศบาลจะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ
อืมฮะ
แค่รายได้คุ้มค่าใช้จ่ายเราก็ happy แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
เราอยากจะให้เรา เป็นส่วนหนึ่งในการ
ครับ
ทำให้เมืองนี้
มีความคึกคักมีสีสัน
มี คึกคัก มีสีสันนะครับภายใต้คอนเซปต์ Colorful City นะครับ
ครับอืม
สีสันของเมืองนะครับ
ฮะ ก็อย่างที่ท่านรองบอกว่าหักลบกลบหนี้แล้วเทศบาลไม่ได้จะหวังกำไรมากมายเพียงแต่ว่าให้ทุกอย่างมันสามารถรันไปได้เดินไปได้ขับเคลื่อนไปได้แค่นี้เนี่ยเทศบาลก็มีความสุขแล้วที่สำคัญเนี่ยกิจกรรมที่เกิดขึ้นหาดใหญ่ไอซ์โดมที่ทำมาถึงซีซั่นที่5แล้วเนี่ยต้องการเป็นแรงขับแรงเคลื่อนในการทำให้เศรษฐกิจทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวในหาดใหญ่เนี่ยคึกคัก
ครับ ครับ
นี่คือเป้าประสงค์หลักเลย
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับวันเปิดงานเนี่ยใครหลายคนที่ติดตามรายการอยู่ก็จะเห็นแล้วว่าคึกคักมากแล้วก็คึกคักอย่างต่อเนื่องยาวนานทั้งซีซั่น1จนถึงซีซั่นที่4เนี่ยมันจะมีความคึกคักอยู่ที่หาดใหญ่ไอซ์โดมอย่างต่อเนื่องตลอดมาเลยทีนี้หลายคนบอกว่าเรื่องของราคาเมื่อสักครู่ท่านรองบอกแล้วว่าปีนี้เทศบาลจะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องนี้เองหลังจากที่ไปเห็นช่องว่างไปเห็นจุดอ่อนในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมามีคนเอาตั๋วไปขายตัดราคากันบ้างมีคนไปค้ากำไรเกินควรมันเลยกระทบกับเรื่องของภาพท่องเที่ยวเทศบาลบริหารจัดการเองปีนี้เท่าที่ผมมีเอกสารอยู่ในมือผมเห็นแล้วล่ะอัตราค่าบริการเนี่ยมีทั้งคนไทยชาวต่างชาติผู้พิการเนี่ย
ครับ
ชมฟรีเหรือฮะ
ครับ ฟรีครับ
อ๋อครับฮะ
เดิมทีปีที่แล้วเรา ให้ผู้สูงอายุ
ครับ
ที่70 นะครับ
อันนี้กลุ่มที่เราให้เข้าฟรี
ครับ เข้าฟรีนะครับแต่ปีนี้เราจะลด
ฮะ
เหลือ65
จากเดิม70 65
10 ครับ
เข้าฟรี
คนไทยนะเฉพาะคนไทยนะ
อันนี้คนไทยผู้สูงวัยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
คือ65เนี่ยเข้าฟรี
ครับต่างชาตินี่ไม่ฟรีครับครับ
ฮะ ครับ ราคานะครับคุณผู้ชมฟังแล้วก็เดี๋ยวจำไว้เวลาไปที่เคาน์เตอร์ไปซื้อตั๋วพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงไหนก็ตามแต่โดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยก็ชาวไทยเนี่ยผู้ใหญ่200 บาทนะฮะแล้วก็เด็กสูงไม่เกิน150เซนติเมตร100 บาทแล้วก็ต่างชาติถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย300ส่วนเด็กต่างชาติสูงไม่เกิน150เซนเนี่ย200ส่วนผู้พิการแล้วก็ผู้สูงวัย65 ปีขึ้นไปรวมถึงเด็กสูงไม่เกิน100เซนติเมตรเนี่ย ชมฟรี
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางที่ผู้บริหารเทศบาลมองว่าเราน่าจะเข้าไปสนับสนุนน่าจะไปเปิดโอกาสให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ท่านรองช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปลายปีน่าจะเยอะแน่ๆในส่วนของคนที่มาใช้บริการ
ครับ ครับ
อยากจะบอกอยากจะฝากอะไรก่อนไหมในช่วงเบรกแรกที่ดูอยู่ฟังอยู่เชิญชวนสักนิดหนึ่งก่อนท่านรองครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะให้ลงลึกในรายละเอียดเอาช่วงนี้ให้รองเชิญก่อน
ครับ ก็ช่วงนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับเพราะเราเปิดตั้งแต่วันที่
ฮะ
15 นะครับ
ครับแล้วก็นี่คือ เรื่องราวที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นได้รู้ว่าจริงๆแล้วเทศบาลนครหาดใหญ่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายหาดใหญ่ไอซ์โดมเป็นอีกหนึ่งเสี้ยวส่วนหนึ่งที่ท่านรองยืนยันเลยว่าอยากจะให้เป็นแรงกระตุ้นให้บรรยากาศคึกคักผมพยายามที่จะรวบรัดให้เร็วขึ้นวันนี้เชื่อว่าหลายคนที่รออยู่ว่าหาดใหญ่ไอซ์โดมเป็นยังไงเดี๋ยวเบรกที่2เนี่ยกลับมาผมจะขออนุญาตลอง
ครับ
เหลือเวลาไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศในรายการในหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ยแบบเต็มๆแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดของหาดใหญ่ไอซ์โดมในซีซั่นที่ 5 กับ World of Ice กันต่อในเที่ยงทอล์คครับ ยังอยู่กับเที่ยงทอล์กแล้วก็นั่งอยู่กับท่านรองสำริดครับคุณผู้ชมครับไปกันต่อเลยครับหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ยต้องถือว่าเป็น เวลาทุกครั้งที่หาดใหญ่ไอซ์โดมเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะเป็นช่วงที่หลายคนบอกเป็นช่วงแห่งความสุขเป็นสัญลักษณ์ของความคึกคักหลายคนว่าอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้นอกจากหาดใหญ่ไอซ์โดมแล้วเนี่ยเรื่องของโคมไฟสีสันแห่งเมืองใต้ต้องให้ท่านรองบอกสักนิดหนึ่งปีนี้มีอะไรมาควบคู่กันบ้างมีอะไรที่จะมาเสิร์ฟความสุขให้กับคนหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวบ้างครับท่านรองฮะ
ปกติสีสันเมืองใต้ก็จะได้งบสนับสนุนจากทท.นะครับซึ่งทท.นี่
ครับ
งานของสีสันเมืองใต้เนี่ย จะยาวไปถึงวันที่30 เมษายน
ปีหน้า
ครับปีหน้าครับส่วนของไอซ์โดมนี่จะถึงกันยา 30กันยาครับ
ครับ 30 กันยายนศุกร์หน้า
ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็หยุดทำการแล้วก็
ครับ เพื่อปรับปรุง
เพื่อปรับปรุง
ครับ
โซนของสีสันเมืองใต้จะแบ่งเป็น4โซนนะครับซึ่ง
ครับ ฮะ
เป็นโซนสีสันสู่แสง
ครับ
มีซุ้มประตูยักษ์ไทยนะครับ
ครับ
ขบวนจักรยาน นักปั่นนะครับปลาทอง ล่องน้ำศิลปะร่มสีสันนะครับ
ครับ
แล้วโซนที่2เป็นโซนสีสันของโลกนะครับมีประตูชัย
ครับ
ฝรั่งเศสหอไอเฟลนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ เมอร์ไลออนนิวยอร์กทาวเวอร์เทพีสันติภาพนะครับ
อืม ครับ ฮะ
โคลอสเซียมสปริงพีระมิดนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
โซนที่ 3 เป็นโซนสีสันวันศุกร์
อืม
นะครับ โคมไฟคริสต์มาสปีใหม่ตัวการ์ตูน นีเนียมจอมซน
ครับ
ครอบครัวอุลตร้าแมน
อืม
นะครับ
ครับ
โซนสุดท้ายเป็นโซนสีสันสืบสานวัดพระแก้ว หอเทียน ทานนะครับเทพเจ้า
อืม ใส่ทิ้งอี
เซนที่เอีย
อืมครับอืม
นะครับม้าทะยานมังกรทองนะครับ
นี่คือในส่วนของสีสันโคมไฟเมืองใต้
ครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับท่านรองครับใครชอบแบบไหนอยากสัมผัสทั้งสองอย่างก็เข้าไปที่นั่นได้เลยแต่ว่าคุณผู้ชมครับไปที่สวนสาธารณะแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่หาดใหญ่ไอซ์โดมไม่ได้มีแค่สีสันโคมไฟแห่งเมืองใต้
ครับครับ ครับ
ในมือผมเนี่ยคร่าวๆก่อนก็แล้วกันถ้ายังจำกันยังไม่ลืมก็คือหาดใหญ่เคเบิลคาร์
ครับ
กระเช้าของหาดใหญ่นี่แหละ
ครับครับ
อันนี้ก็ยังคงเป็น ที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวอยู่เป็นยังไงบ้างครับรองเกริ่นสักนิดนึง
ครับ ครับ
มาแล้วเนี่ยที่นี่เขาบอกว่าที่นี่ที่เดียวครบทุกประสบการณ์สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้เจ้าบ้านมาแล้วต้องให้เจ้าบ้านนำเสนอสินค้าซะหน่อยครับท่านรองครับ
ครับ cable car เราเปิดมา
ขวบปีหรือยังฮะ
รู้สึก เกินแล้วครับเกินแล้วครับ
เกินขวบปีนะฮะ
เป็นมาตรฐานของความปลอดภัยชั้นสูงนะครับจากประเทศออสเตรียนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วเราก็เช็คเรื่องความปลอดภัยอยู่ตลอดเนื่องจากอากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อนแล้วก็ชื้นด้วยนะครับฝนตก
ครับ ค่อนข้างร้อน อืม ครับ อืม
ก็จะเห็นว่า เราอาจจะหยุดบางช่วงนะครับเนื่องจากต้องเช็คเรื่องความปลอดภัยนะครับ
อ๋อ ครับ อืมฮะ
ก็ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากเพราะต้อง
ครับ
นั่ง กระเช้าไปสักการะนะครับ
นั่งกระเช้าอืม อืมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
นะครับในฝั่งนู้นก็เราก็มีงบในการปรับปรุงทัศนียภาพของฝั่งนู้น
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ
ตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมครับพอนั่งกระเช้าแล้วก็ต่อเนื่องอย่างที่ท่านรองบอกว่าไปการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
บนยอดเขาข้างบนสวนสาธารณะเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเนี่ย มากมายเลย
ครับ
ก็ไปแล้วเนี่ยไปไหว้พระไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นครหาดใหญ่อีกข้างบน
ครับครับ
ก็เยอะอยู่นะฮะรองครับที่เดียวทั้งวันเนี่ย
ครับ
ถ้าไปเที่ยว
สามารถ ดูดาว ตอนกลางวันได้เนื่องจากกล้องนี้เป็นกล้องที่ว่า
ฮะ
เราใช้ดูตอนกลางวัน
ครับ
นะครับ
ดูดาวกลางวันยังได้เลยคุณผู้ชมครับหลายคนอาจไม่รู้เด็กๆเนี่ยผู้ปกครองควรจะพาไปสัมผัสมิติใหม่เลยที่ท่านรองบอกว่าศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นครหาดใหญ่ช่วงเทศกาลปลายปีอย่างนี้เทศกาลต้อนรับปีใหม่เปิดให้บริการใช่ไหมฮะรอง
ครับครับ ครับ อ่า ครับจนถึงหอดูดาวนี่จะถึง
ครับ
2 ทุ่มนะครับ
9 โมงถึง2 ทุ่ม
9 โมงถึง2 ทุ่มแต่ในกรณีพิเศษอย่างสมมติว่า
ฮะ อืม
มีวงโคจรหรือว่ามีดาวอะไรใหม่มาเราก็เปิดช่วงกลางคืน
อ๋อ ครับ อืม
นะครับแต่ปกติแล้วจะเปิด
ถึง2 ทุ่ม
ถึง2 ทุ่มนะครับ
ถ้าเกิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์มีนักดาราศาสตร์บอกว่าในฟากฟ้าของหาดใหญ่เราจะเห็นดาวหางดวงเนี้ย
อ่า
แล้วเราก็สามารถไปใช้บริการที่นี่ได้จะเปิดให้เป็นกรณีพิเศษให้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดเลย
ครับ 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 ครับ
นี่คุณผู้ชมบอกแล้วว่ามาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ยได้หลายอย่างได้มากกว่าที่หลายคนคิด
ครับ
นอกเหนือจากเข้าไปในไอซ์โดมแล้วนอกเหนือจากไปสัมผัสโคมไฟสีสันแห่งเมืองใต้แล้วขึ้นไปบนกระเช้าไปไหว้พระไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูดาวกลางวันก็ดูได้วันหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่พอนะสำหรับเด็กๆสำหรับผู้ปกครอง
ครับ ครับ
ทีนี้กลับมาที่เรื่องของหาดใหญ่ไอซ์โดมต่อครับท่านรองครับปีนี้ มีความพิเศษมีความสำคัญที่ท่านรองบอกก็คือการเข้ามาบริหารจัดการเองในเรื่องของ การเก็บค่าเข้าชมการเก็บตั๋วแล้วก็การให้บริการหลายสิ่งหลายอย่างโดยเทศบาลนครหาดใหญ่จะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด
ครับ
ปีนี้จะดูแลเพิ่มเติมกว้างกว่าที่ผ่านมายังไงบ้างครับรองในเรื่องของการให้บริการสำหรับดึงดูดผู้มาใช้บริการที่หาดใหญ่ไอซ์โดมฮะ
ครับ คือนอกจาก ลูกค้าหลักซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับเราก็ขายผ่าน
ฮะ อืม
ไกด์ผ่านบริษัททัวร์นะครับ
อืมครับ
แต่เราก็ส่วนหนึ่ง เราก็ ลูกค้าคนไทยเราก็ไม่ลืมนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าเด็กนักเรียนที่มาเป็นหมู่คณะ
อืม
เราก็ให้ส่วนลดนะครับ
ครับ
ถ้ามา กับโรงเรียนหรือว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอื่นๆก็มีส่วนลดให้
ครับ
นะครับ
อืม
25% นะครับ
อืมครับ
ถ้ามาเป็นหมู่คณะ40 คนขึ้นไปก็ให้ส่วนลด 30
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็รวมทั้ง เราให้ค่าจอดรถ
ครับ
กับรถตู้รถตุ๊กๆนะครับ
อืม
อย่างรถตุ๊กๆเนี่ยถ้ามาไม่น้อยกว่า4 คนก็เราให้ค่าจอด
ครับ อืม
ค่าจอด50 บาท
ครับ
นะครับให้คนขับรถตุ๊กๆนะครับแล้วก็ให้ค่าหัว
อืม ฮะ อืม
อีกนะครับ
ครับ
80 บาท
อ๋อ
แต่ว่าไกด์นี้เราจะให้มากกว่าไกด์นี้ร้อยหนึ่งแต่ตุ๊กๆนี่ให้80
ครับ
บาท
แต่ไกด์นี้จะต้องเป็นมัคคุเทศก์ที่ขึ้นทะเบียน
นี่ คือราคาผู้ใหญ่ครับ
อ๋อก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องอยู่กับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาเนี่ยชัดเจน
ครับ
จะไม่ มั่วซั่วจะไม่มี
ครับ
อันนี้คือการเข้ามาจัดระบบของเทศบาลนครหาดใหญ่
ครับ
ผมแวบเห็นภาพในทีวีเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
จ่ายค่าตั๋วซื้อบัตรเข้าไปแล้วอย่างชุดอย่างถุงมือเสื้อโค้ทอย่างเงี้ยครับท่านรองครับต้องจ่ายเพิ่มไหมหรือว่ารวมอยู่ในค่าตั๋วแล้วท่านรองบอกคุณผู้ชมหน่อย
ไม่ ครับ ค่าตั๋วนี้ก็รวมอยู่ในค่าชุดนะครับค่าชุดแล้วก็
อุปกรณ์ที่เข้าชมเนี่ย
ครับ
ครบเลย
ครับเสื้อถุงมือนะครับเราก็เตรียมไว้ให้
ฮะ อ๋อคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสไปสัมผัสเนี่ยชุดโค้ทหนาๆอย่างเงี้ยก็รวมอยู่ในค่าตั๋วและค่าบัตรเข้าชมแล้วไม่ต้องตกใจบอกเอ๊ะซื้อบัตรเข้าชมแล้วต้องไปเช่าชุดอีกหรือเปล่าไม่ต้องแล้ว
ครับ ครับ
รองก็มายืนยันแล้วว่าทุกอย่างรวมอยู่ในค่าบัตรเข้าชมหมดแล้ว
ครับ
ครับในส่วนของ เด็กๆครับคุณผู้ชมปลายปีแล้วต้นปีแล้วเทศกาลวันเด็กครับผมถามถึงไปก่อนเลยเพราะ
ครับ
ที่นี่ถือเป็นขวัญใจของเด็กๆมากที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของหาดใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
หาดใหญ่ไอซ์โดมและทุกปี
ครับ
ผมเคยจูงน้องๆหนูๆไปเที่ยวเนี่ยเด็กเยอะมากจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมตรงบริเวณงานตรงนั้นไหมครับรองครับในช่วงเทศกาลวันเด็กหรือมีอะไรพิเศษไหมบอกก่อนเผื่อน้องๆหนูๆจะได้ติดตามกันตั้งแต่เนิ่นๆครับท่านรองฮะ
ครับ เด็กนี่ฟรีอยู่แล้วคุณไพศาลครับวันเด็กเนี่ยเด็กนี่ฟรีอยู่แล้ว
ฟรีอยู่แล้ว ฮะ ครับ
แต่ผู้ใหญ่นี่ก็
<laughs> จะเข้าไปกับลูกหลานเนี่ย
ผู้ใหญ่ ครับ
ก็
ก็ต้องจ่าย
ซื้อบัตรหน่อย
ซื้อบัตรหน่อยนะครับแต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะสมมติมากับโรงเรียนอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ครูที่มากับเด็กเราก็อาจจะให้เขาฟรีเพราะต้องมาดูแลเด็ก
ครับ ครูที่ต้องดูแลเด็กๆครับ
ครับครับต้องดูแล
ถ้าอย่างนั้นผมถามเลยสำหรับโรงเรียนสถานศึกษาที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้เพราะว่าหลายแห่งที่รับชมเราได้หลายจังหวัดรับชมเราได้ไม่เฉพาะที่นครศรีธรรมราชหรือว่าภูเก็ตเท่านั้นถ้ามีความประสงค์หรือสนใจครับรองครับอยากจะพาน้องๆมาทัศนศึกษาพาหนูๆมาเที่ยวหาดใหญ่ไอซ์โดมติดต่อที่เทศบาลได้เลยไหมหรือว่าจะต้องติดต่อผ่านหน่วยงานไหนช่องทางไหนรองครับมีอะไรจะบอกเขาสักหน่อยไหม
ครับ ถ้าหน่วยงานราชการนะครับก็ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์มาที่เทศบาลนะครับ
ครับ
ก็มา ขอความอนุเคราะห์มาได้
ครับ
นะครับ
ก็ติดต่อโดยตรงเข้ามาที่เทศบาลเลยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องคอยเตรียมที่จะให้ข้อมูลว่าจะมาวันไหนจะได้ล็อกคิวเอาไว้ให้จะได้เข้าทีละกี่คนกลุ่มละกี่คนกรุ๊ปละเท่าไหร่อันนี้
ครับ ครับ ครับ
มีในส่วนที่ดูแลอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ในส่วนของท่านรองครับตอนนี้การประชาสัมพันธ์การ PR การแจ้งบอกกล่าวนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียครับชาวมาเลเซียเขาจะรู้โดย
ครับ
พฤติกรรมเลยหรือเปล่าว่าช่วงนี้เปิดแล้วหรือเราต้องแจ้งผ่านททท.ไปหรือจะต้องประสานกับหน่วยงานไหนฮะ
ครับ เรา ครับเราก็ทำ เราทำแผ่นซีดีที่แนะนำนะครับทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็แจกจ่ายผ่านบริษัททัวร์ไปบางทีเขาก็เปิดตามในรถบัสอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ทำ PR อยู่ด้วยก็ผ่านพวกเอเย่นผ่านอะไรเนี่ยครับ
ครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันไปอยู่แล้วในส่วนนี้
ครับ ครับ
ถามต่อเลยครับรองครับในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเสียงตอบรับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับท่านรองเท่าที่สาวเช็คแล้วเท่าที่ตรวจสอบกลับไปยังกลุ่มเครือข่ายต่างๆในภาคธุรกิจแล้วเนี่ยหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ยถูกใจชาวมาเลเซียชาวต่างชาติแค่ไหนคนไทยนี่ไม่ต้องถามหรอกครับแน่นทุกรอบแน่นทุกวันด้วยซ้ำไปมาเลเซียเป็นไงครับรองครับ
ครับ ครับก็ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาตินะครับที่ผมเช็คยอด
ครับ
วันนั้นได้ 200,000 นะครับ
ฮะกระแสตอบรับก็ไม่ต้องพูดมากแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เยอะอย่างที่ท่านรองบอกทีนี้อย่างที่หลายคนบอกว่าหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ยเป็นเหมือนกับมิติใหม่ที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวตั้งแต่
ครับ
4 ครั้งที่จัดต่อเนื่องกันมา 4 ปี
ครับ
จัดครั้งที่ 5 แล้ว เท่าที่พูดคุยครับ การต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยว การต่อยอดในเรื่องของการใช้ประโยชน์ตรงนี้ จะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกไหมครับ ผมจำได้มีอยู่ไม่แน่ใจว่าซีซั่นไหน มีดอกไม้เมืองหนาวใส่เข้ามาด้วย มีกิจกรรมเพิ่มเข้ามา มีโอกาสอีกไหมครับรองครับที่เราจะเห็นกิจกรรมอื่นๆ หรือว่ากิจกรรมมิติใหม่ๆ ใส่เข้ามาสอดรับกับหาดใหญ่ไอซ์โดมจากนี้ไปเท่าที่ผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ ระดมสมองพูดคุยกันอยู่มีโอกาสไหมฮะ
ครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับคุณไพศาลเนื่องจากว่าระยะเวลาในไอโดมนี่มันช่วงยาว
ฮะ ครับ
นะครับเป็นถึงเดือน
30 กันยาปีหน้า
กันยา 30 กันยานะครับเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างนี้นะครับเราก็ต้องมีหาอะไรมันลูกเล่นเข้ามาเสริม
ฮะ ต้อง plan เอาไว้เลย
ครับ
ครับ
เข้ามาเล่นแล้วก็เราก็ประชุมทบทวนเช็คยอดอยู่ทุกเดือนนะครับถึงรวมถึงปัญหาต่างๆเพราะว่า
ฮะ
ในห้อง ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็มีห้องบริการ สำหรับไกด์นะครับ
ครับ
สำหรับไกด์บริการ ไกด์ด้วยนะครับ
ฮะ
หลายๆอย่างก็
ครับ
เทศบาลในฐานะองค์กรของภาครัฐนะครับ
ครับ
ในเมื่อเรามาบริหารจัดการเองเราก็ต้องเรียนรู้
ครับ
นะครับต้องเรียนรู้ต้องเป็นนักขายด้วยต้องทำ PR เองต้อง
ต้องทำทุกอย่างแล้วตอนนี้
ทำทุกอย่างแล้วครับครับ
ฮะ ครับอย่างรองตอนนี้ก็น่าจะเป็นหัวหอกสำคัญเลยในเรื่องของการทำการประชาสัมพันธ์ในการ
ก็เป็น ครับ
PR ในเรื่องของการทำให้ทุกคนเนี่ย มาใช้บริการมาสัมผัสความสนุกที่เทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมที่จะเสิร์ฟออกไป
ครับ
สุดท้ายแล้วครับท่านรองครับ
ครับ
อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรกับหาดใหญ่ไอซ์โดมครับปีนี้ซีซั่น5 World of Ice ครับแล้วก็เทศกาลแห่งความสุขขยับเข้ามาเรื่อยๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องบอกเลยว่าโฉมใหม่จริงๆครับซีซั่นที่
ครับ ครับ
5 รองจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมจะฝากอะไรกับนักท่องเที่ยวตรงนี้เชิญครับ
ก็ถือว่าเป็นความท้าทายของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับที่ เข้ามาบริหารจัดการเองนะครับในปีนี้ครึ่งปีแรก เราได้เรียนรู้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับของปีที่แล้วเราก็ มาปรับปรุงเองพัฒนา แล้วก็ขอฝากนะครับ ทาง สื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยกันเป็น PR ให้เป็นหน้าตาของหาดใหญ่นะครับเราส่วนหนึ่งในนามของเทศบาลเราก็พยายาม
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
ก็ขอฝากไปยังบริษัทเอเย่นต่างๆซึ่งยังไม่ได้เข้ามา sign contract กับเทศบาลนะครับ
ครับ
ก็ เข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ รู้สึกว่า 20 กว่าบริษัทเองยังมีอีกหลายบริษัทที่ยังไม่ได้เข้ามา
ครับ
sign contract
ครับ
นะครับก็อยากฝาก ให้เข้ามา sign contract ที่เทศบาลเพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ
ครับ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้เต็มที่เลยสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเอเจนซี่ที่นำเที่ยวมัคคุเทศก์อาชีพไกด์ครบถ้วนเลยนะฮะท่านรองสำริดมาวันนี้มาบอกกล่าวแล้วใครที่ติดตามอยู่ทางบ้านอยากจะมาเป็นคณะอยากจะมาเป็นกลุ่มเป็นกวนเนี่ยติดต่อไปได้ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ผมทิ้งเบอร์ไว้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ 074219333 หรือว่าเข้าไปที่ www.hatyaipark.com ครับเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ จะสะดวกเลยที่จะมาเป็นคณะใหญ่ๆจะเข้ามาเป็นก๊วนเนี่ยทางเทศบาลเขาจะลำดับคิวไว้ให้จัดคิวไว้ให้ว่ามาตรงไหนถึงจะสะดวกคุณผู้ชมมาช่วงไหนถึงจะเข้าง่ายที่สุดนะฮะท่านรองครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมีอะไรจะแถมหน่อยไหมผมมีท่านรองฝากอันนี้มา เที่ยวที่แล้วใครที่ติดตามเรื่องของบ้านพี่เลี้ยงท่านรองเนี่ยบอกไว้อย่างดีมากเลยเที่ยวนี้ครับแม้ว่าฝนจะตกไม่หนักหลายคนอาจจะเบาใจเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศแต่ว่านี่คือคู่มือสำหรับการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยฉบับประชาชนรับได้ที่ไหนฮะรองบอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ครับที่เทศบาลนะครับ
ฮะ
แม้ว่าช่วงนี้จะ เลยหน้าฝนไปนิดนึงแต่อย่าไว้วางใจนะครับ
ถูกครับรองครับฮะ
อย่าไว้วางใจเพราะว่าบางทีมรสุมอาจจะเข้ามาอีกเราก็
หย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะมาอีกก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
ก็เตรียมความพร้อมไว้
ฮะ
มันก็ดีครับครับ
ก็ทิ้งท้ายไว้หน่อยครับคุณผู้ชมครับคู่มืออุทกภัยสำหรับฉบับประชาชนก็ไปติดต่อขอรับได้ที่เทศบาลนครหาดใหญ่เอามาประชาสัมพันธ์เอามาบอกเอามากล่าวน้ำไม่มาไม่เป็นไรละฮะแต่ถ้าเกิดมันเกิดฉุกเฉินขึ้นจริงๆเล่มนี้อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญช่วยให้คุณผู้ชมพ้นจากภาวะวิกฤตได้วันนี้กราบขอบพระคุณท่านรองสำริดเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติผมและก็รายการคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะเที่ยงทอล์กทุกเที่ยงวันชมพร้อมกันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ผมกับท่านรองสำริดลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ